เอ้ยน้องมาทำอะไรอ่ะ
อ้าว มา มาคืนค่ะ
ติช่าอายุยี่สิบห้าเขาอายุสิบเก้า
นิดเดียว สิบเก้าค่ะ
พอถ้าถามเหมือนกับฉันไม่รู้อ่ะเด็กสิบเก้าเขาทำอะไรกันเหรอคะ แหมพี่ก็รู้สิ เย้
เย้
เมื่อกี้เป็นการเทสว่าจะไปตามน้ำได้เปล่าไม่ต้องเกรงนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับติช่าเอ้ยต้องบอกเองสิฉันไม่ควรจะพูดบอกสิ
โอเค ค่ะ อ่าใช่ค่ะหนูเป็นแฟนคลับพี่ติช่าตามตั้งแต่ The Face Thailand
พูดเหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่มันมี inner ที่ตั้งใจว่าอุ้ยหนูชอบพี่ติช่ามากอย่างนี้ดิ
เฮ้ยพี่ติช่าชอบพี่มากเลยค่ะ
เห็นไหมน้องเขาชอบชา
ตามตั้งแต่ ทีมพี่ลูกเกด
เฮ้ยทีมบี นี่นะคะคือน้องวีจาก BNK สี่สิบแปด
ค่ะ
ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะยินดีสอดสู่ยินดีสอยินดีสู่กินแก้กรรม
สวัสดีค่ะ ครับผม
มื้อนี้นะคะเราก็จะมากินอาหารกันที่วันการละครั้งหนึ่งนะคะมีหนึ่งด้วย อยากถามว่าชอบกินอาหารอะไรปกติชอบกินอาหารอะไร
ชอบกินจริงๆก็ชอบกินหมดเลยค่ะแต่ชอบกินอาหารไทยใช่ใช่
อาหารไทยเหมือนพี่เลยชอบกินอาหารอะไรที่สุดในไทย
จริงเหรอ ส้มตำสิคะ
อู
พี่อ่ะไม่ได้ค่ะ
้ พี่ก็ส้มตำเหมือนกันกินกับปลาร้าไหม
ปลาร้า
โอ้ my god เหมือนกันเลยอ่ะแม่เป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
ที่บ้านคนจีนค่ะแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทาย ติช่าทายซิน้องเขาจังหวัด
เขาบอกที่บ้านคนจีนก็จังหวัดจีนนะ จังหวัดเหรอ
อีสานนะอีสานหนูใบให้
ขอนแก่น แค่บอกผิดก่อน อุบลราชธานี
ผิด
สารคาม
ผิดค่ะผิด
ร้อยเอ็ด สกลนคร
ผิด
เกือบตื่นเต้นนะเกือบตื่นเต้นไม่รู้จักอีกแล้วใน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 อีสานอะ
โคราชรู้จักโคราชรู้จักไหม
เสียใจ
โคราชไม่ใช่อีสานโคราชไม่ใช่อีสาน โคราชอีสานเหรอ
นครราชสีมา
พี่ยังไม่กำลังจะถามอันต่อไปเลยเหลืออีกสองอันกำลังจะพูดนครราชสีมาคิดไว้ในใจเลยแล้วมาจากที่นั่นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือมีที่อื่นด้วยไหมคะ
ตอนแรกอยู่กรุงเทพแล้วก็ย้ายไปโคราชหนูไปเกิดโคราช
อ่า
ใช่
โอเค
แล้วก็ย้ายมาอยู่ชลบุรี
แล้วถ้าเกิดคนถามว่าน้องมาจากจังหวัดอะไรคะเราจะตอบยังไงเนี่ย
โคราชค่ะ
โคราช connect กว่าโคราชใช่ไหมใช่ connect กับภูเก็ต
ใช่ ใช่คนแรก ภูเก็ต
yes
โอ้
โอเคกินข้าวกันเลยค่ะ
กินข้าวค่ะ
เอ้ยน้องมาทำอะไรอ่ะ
อ้าว มา มาคืนค่ะ
มากินเออดีแล้วก็มาแก้กรรม
ใช่มาแก้กรรมค่ะ
ตอนนี้เขาอะเบสใช่มาว่าแบบเป็นเหมือนกับคนแก่เด็กไปเลยอะที่จริงเราห่างกันนิดเดียวหกปีเนาะติช่าอายุยี่สิบห้าเขาอายุสิบเก้า
อืม อืม นิดเดียว สิบเก้าค่ะ
ว้าวแล้วเขาให้ถามเหมือนกับฉันไม่รู้อะเด็กสิบเก้าเขาทำอะไรกันเหรอคะ แหมพี่ก็รู้สิ
เดินทางเดินสยามติวเตรียมเข้ามหาลัยพวกนี้ก็พี่ชาก็ต้องเคย
อยู่แล้วเออไม่เคย พี่จบ high school ไม่เคยติวเลย แล้วแล้วแล้วสมัยนี้เขาคุยเขาจีบกันยังไงอะเด็กสิบเก้าปีอะ
จีบกันยังไงเหรอคะ รู้สึกห่างหายไปนานเหมือนกันค่ะกับการจีบ
ว้ายเธอจีบตั้งแต่สิบสองเหรอหายเหมือนกับเฮ้ยฉันจีบตั้งแต่สิบสองแต่ตอนนี้สิบเก้าไม่จีบแล้ว
ก็ตั้งแต่แบบเข้าในวงการ บี เอ็น เค มาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังแบบ ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อโอเคเข้านานยังเข้านานยัง
อืม เอ่อสองปีค่ะประมาณสองปี
สมัยพี่พี่จะเล่าสมัยพี่ว่าเขาจีบกันยังไง
เออ
จีบยังไงคะ
สมัยพี่มันก็คือ
อ่ะรู้
สิบเจ็ดอ่ะไม่ไม่จะเล่ามันก็คิดอยู่ว่าคนไหนไม่กำลังคิดว่าคนไหน
กำลังนึกอยู่คนไหน
แปลว่าหลายคนเหรอ
อายุคนไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่เออว่าจำไปหรอว่าอ๋อคนนี้คือช่วงชีวิตนี้ช่วงชีวิตนี้ I เล่น Messenger
อ่า
yeah Messenger is the thing youแบบ text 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 you're oh let's meet up เจอกันแล้วก็ไปเจอกัน
อืม
ก็ได้แหละ อยากรู้เลยถามได้นะมีประสบการณ์เยอะมากตั้งแต่สิบเจ็ดหนูก็มีประสบการณ์เยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นยี่สิบห้านี่คือแบบ expert อะ
จริงๆก็รู้ค่ะว่า expert เพราะว่าดูมา
รู้ด้วยเหรอ
เพราะว่าดูรายการมาหลายรายการ
ในในในแก๊ง บี เอ็น เค เนี่ยมีคนที่มีสไตล์แบบติช่าไหมคะ
ยากมากเลยอะ
ฮะ ไม่มีเลยเหรอ
คับคล้ายคับคลา
พี่น้องยิ่งน้องรู้ใช้เวลาตอบพี่ก็เริ่มรู้สึกแย่
มี
รู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จะเข้า บี เอ็น เค ไม่ได้อะนิสัยแบบนี้เข้า บี เอ็น เค ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นอะ
เข้าได้
ไม่มีเลยเหรอ
เป็นแบบอาจจะมีมีมี member คนหนึ่งมีสองสามคนที่คิดว่าแบบคล้ายๆกันจะมี
อ่า
พี่น้ำใส แล้วก็พี่น้ำหนึ่งแล้วก็มีรุ่นสอง
อ่า คือน้ำหนักน้ำใส่กับน้ำหนึ่งคือคนละคน
คนหนึ่งคนละคน
อ๋ออ๋อ
แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นพี่จูเน่ละกันแบบว่าคล้ายๆอืมแบบว่าเป็นคนแบบ
อื ม
fierce fierce แบบว่ากล้าเป็นคนกล้าอะไรเงี้ย
ดูดูผมพี่ดิ เข้า บี เอ็น เค ได้ปะ เต้นได้อยู่นะ
อ่ะเพลงไหมเพลงไหม
บอกชื่อที่พี่เต้นตามพี่รู้ค่าเต้น
ชื่อเพลงว่า Heavy Rotation ค่ะ
จะบอกว่าผ่านสี่แยกมาเมื่อกี้
ด่า
เห็นเต็มบอร์ดจริงนี่เรื่องจริงแล้วก็มีคนหมุนตัว
ใช่มีคนหมุนตัวมีท่าหมุนตัว
แล้วมีคนหลายคนเต้นเป็นนักเต้นหลายๆคน
พวกหนูเอง ไม่ใช่นักเต้นที่ไหน
ไปดูเลยตัวอักษรสีแดงฉันจำได้ใช่พัน
ชมพู
เดี๋ยวพี่จะไปเช็คดูนะคะ
ค่ะแชร์ด้วยค่ะ
ได้โอเคทำแน่นอนทำแน่นอน แล้วช่วงนี้มีผลงานอะไรไหมคะอยากจะบอกพี่ไหม
ช่วงนี้มีผลงานก็มี ภาพยนตร์ค่ะที่หนูได้รับบทแสดงมาค่ะใช่ชื่อเรื่องว่า Master Gamer
Mother Gamer
อย่าเกมเมอร์เกมแม่
but
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่นที่แบบว่ามีความใฝ่ฝันว่าอยากแข่งเกม e-sport แล้วก็แต่ว่ามันจะมีคอนฟ lict ระหว่างแบบว่าแม่กับลูกก็แม่ไปจับได้ว่าลูกอะ ไปแอบแข่งเกมแล้วเหมือนแม่ก็แบบ ไม่โอเคแล้วแม่ก็เลยแบบฟอร์มทีม ฟอร์มทีม e-sport เพื่อไปโค่นทีมลูก
เดี๋ยวนะ
ใช่
เฮ้ยมันมันโอ้สุดยอดอ่ะ ไม่น่าสนใจอ่ะ
และสุดท้ายแม่ต้องกระโดดลงไปเพื่อแข่งด้วย
เออ
แล้วหนูก็อยู่ทีมแม่ ใช้เพื่อแบบจะช่วยแม่เขาแบบไปโค่นทีมลูกเขาอะไรเงี้ย แล้วหนูก็รับบทเป็นมะปรางอืมมะปรางก็จะเป็นแบบ
น่าดู ค่ะ
เด็กสาวตัวแทนผู้หญิงที่เป็นเกมเมอร์ที่แบบอยากมีความใฝ่ฝันแบบว่าอยากแข่งเกมอะไรอย่างงี้อยากแบบไปแข่งระดับโลกอะไรแบบนี้ใช่แต่ว่าเป็นคนที่แบบคือถ้าไม่มีถ้าไม่มีมะปรางเนี่ยทีมไปไม่ได้เพราะว่าในทีมชอบตีกันเออเป็นผู้นำ
อืม อ่าก็มีผู้หญิงมามากั้นนิดนึงป้าเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงแต่เป็นผู้หญิงที่แบบทุกคนต้องฟังอ่ะเป็นผู้นำอ่ะ
เฮ้ยดียูดูภูมิใจกับบทมากเลยเนาะ
ภูมิใจเพราะว่าแบบปกติตามเขาไงแต่ในหนังหนูหนูนำเขาอะไรเงี้ย
ว้าวเดี๋ยวช่วยแชร์ น่าดูน่าดูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้โดนไปทั้งของคาวและของหวาน อร่อยอร่อยแบบนี้ แคลอรี่ทั้งหมดอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลแคลอรี่ แบ่งกันคนละ สามร้อยสี่สิบจุดห้า กิโลแคลอรี่
ใช่ไหมไม่ยอมกินเยอะก็หาเรื่องอยู่ดี
วิธีแก้กรรมคือ แข่งเลเซอร์เกม โดยแบ่งทีมระหว่างทีมสีน้ำเงิน นำโดยติช่า และทีมสีแดง นำทีมโดยน้องวี กติกาเกมคาบูม ทั้งสองทีมจะต้องเอาชีวิตให้รอดจากลูกระเบิด โดยคนที่มีลูกระเบิดอยู่ในมือ จะต้องส่งต่อให้ผู้เล่นทีมอื่น โดยระเบิดจะมีเวลาทั้งหมด สามสิบ วินาที ถ้าส่งต่อไม่สำเร็จ คนที่โดนระเบิดจะต้องถูกออกจากเกม และทีมไหนที่มีผู้เล่นคนสุดท้ายเป็นผู้รอดชีวิตจากระเบิด ก็เป็นผู้ชนะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สยามเลเซอร์เกมนะคะ ก็ขอให้เราโชคดีกันนะคะ
ได้ค่ะ
มามาแก้กรรมกัน ไป
เกมเริ่มแล้วครับไปที่เรื่องถึงหน้าดูนะครับผม
เฮ้ยหนูกลัวจะยี่สิบแล้วอะ
แล้วเราเราอยู่นี่แหละ
ตอนนี้ยังดูเชิงกันอยู่ กับระเบิดตอนนี้อยู่กับทีมสีน้ำเงินนะครับอยู่กับสโนว์นะครับผม
หนูสีก้อนดีกว่า หนูกลัว
สโนว์ไปเอาคนอื่นเร็ว ไปหาคนอื่นสโนว์
นะครับติช่าสั่งการใหญ่เลย ออกไปแล้วนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ระเบิด ระเบิดอยู่ที่ใครครับเนี่ย ติช่านะครับเมื่อกี้ติช่าเมื่อกี้ครับส่งให้กับเพื่อนร่วมทีมตัวเองทำให้เพื่อนร่วมทีมของตัวเองต้องออกไปจากการแข่งขัน ตอนนี้เหลือ สองสอง เท่ากันนะครับ ระเบิด ระเบิดอยู่ที่ใครครับเนี่ย นะครับตอนนี้น้องวีวิ่งใหญ่ระเบิดอยู่กับตัวเองเพิ่งรู้ตัวเอาละครับจะส่งทันไหมทันไหม
ผู้เล่นคนอื่นเพื่อส่งให้นะครับ
วียังถือระเบิดอยู่นะครับวีไปรอดนะครับวี วีรอดนะครับ ตอนนี้ระเบิดอยู่กับทีมสีน้ำเงิน โอ้ น้องวีเอาไปแล้วนะครับ เรียกว่าหวุดหวิดเลยทีเดียวนะครับจังหวะเมื่อกี้ เหลือสองต่อหนึ่งครับ
ตอนนี้เวลาเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับผม
นี่วีซุ่มอย่างเดียวแล้วครับวีซุ่มอย่างเดียวแล้ว เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ออกไปแล้วนะครับ เป็น sudden death นะครับผมหนึ่งต่อหนึ่งระหว่างติช่านะครับกับน้องวี น้อง วี บี เอ็น เค ตอนนี้ก็จะเล่นเกมยังไงครับ ติช่าตอนนี้ระเบิดติดอยู่กับตัวพยายามหาน้องวีอยู่น้องวีจังหวะนี้ก็อยู่นิ่งๆครับแหม่แทบจะกั้นหายใจเลยทีเดียว แล้วก็เวลาครับเวลาเวลาหมดครับโอ้โห เรียบร้อยครับแม่ ติช่านะครับนำทีมสีน้ำเงินตัวเองพ่ายแพ้นะครับผมและผู้ชนะก็เป็นเรดทีมของน้องวีครับผม
เฮ้ย ถือว่า burn ยิ่งกว่า burn อีก burn เกินเกินไปถึงพรุ่งนี้เลย
ใช่ค่ะ <laughs>
โอ้ยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็สนุกค่ะดีใจมากที่ได้มารายการนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกอ่ะกินก็อิ่ม แล้วก็แก้กรรมแบบสุดๆ
ไม่ก็ถือว่าดีแหละ แต่ม่วนนิ่มชิบหายเลย ติช่าก็ติช่าก็วิ่งอย่างแรงเลยวิ่งอย่างเงี้ย
ซ่อน
ถือว่าเก่งมากนะคะ ก็ดีใจด้วยที่ชนะ ถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นเพราะฉะนั้นสามารถฝากผลงานได้เลยค่ะ
เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าขอบคุณค่ะ ก็ฝากหนังภาพยนตร์นี้ด้วยค่ะ วันที่ สิบ กันยายนนะคะ มาเธอเกมเมอร์เกมเมอร์เกมแม่ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็ฝากซิงเกิลล่าสุดซิงเกิลที่ เก้า ของพวกเรานะคะ Heavy Rotation ค่ะ
เย้ แล้วก็ฝากขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ สยามเลเซอร์เกมนะคะ ที่ได้ให้เรามาสนุกในวันนี้นะคะ เหนื่อยแล้วก็ burn กันสุดๆเลย แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ subscribe ช่อง Peeps ของเราค่ะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Pops ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะบ๊าย
บ๊ายบา ย